งวดที่7เฮานี่เพิ่นสิเข้าบ่เนาะค่ะ
งวดที่หก
ป้าแสงไปตาม
งวดที่ 7 ค่ะ
ที่เจ็ดแล้วบ่โอ้เอองวดที่หกมันหลุดเนาะ
แม่นเทื่อนี้เป็นงวดที่ 7ค่ะ
ก่อนที่จะออกสื่อเข้ามาแล้ว5งวดแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้เป็นงวดที่6เนาะที่เฮาลงสื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้เนี่ยจะเป็นงวดที่7นะคะ
ที่สิถึงก็คือวันที่16กันยายนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นได้มาจากอันแม่ขาวนี่หลายๆคนอาจจะยังบ่เข้าใจบ่ทันได้ฮู้ว่าแม่ขาวนี่หมายถึง
แม่ชีนะคะ
แม่ชี
ค่ะ
นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะป้าแสงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เจ๊แสงนะครับ ไม่ใช่ป้าแสง
เจแล้วบ่
เปลี่ยนใหม่ละเนาะ
ครับ
เพิ่นผ่านพอดีได้ผ่านกด
ค่ะ
โอ
บ่
้
อ่ะดีใจนำ
โอ้เต้นเหมือนว่ามวนแท้คนผ่านกดเห็นเต้นอยู่
อะ มาเว้าถึงเรื่องราวของลับแม่ขาวที่เพิ่งจะได้ออกสื่อไปงวดแรกเนาะ
ค่ะ
เพราะถ้าออกสื่อหลุดปับเลย
แม่นจ้ะ
แต่ก่อนนั้นถึงมาจากงวด
ถูกมาห้างวดแล้วเดะจ้ะ
ห้างวดพองวดที่หกมาออกสื่อหลุดเลย
ค่ะ หลังจากที่เราไปติดตามงวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่นี่ เป็นจั่งใดน้อยังสนใจอยู่บ่ค่ะ
FC
กะสนใจอยู่เพราะว่าสถิติเพิ่นเขาติดต่อกันมาห้างวดเนาะ
สนใจอยู่ แม่นบ่หลุดเลยเด้อค่ะแต่กี้
พอเฮาออกสื่อไปผันหลุดนี่แหม
จ้ะ
สถิติดีอยู่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าโอเคอยู่เดะค่ะ
ก็ต้องตามคือเก่านั่นล่ะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดที่เบิ่งในคลิปนี้ได้ตามคลิปแรกแล้ว อันนี้ที่เป็นคลิปที่สองที่เฮามาถามป้าแสง
แม่น
แล้ววันนี้ถ้า
ค่ะ
FC มีความคิดเห็นว่าจังใดก็จังลองคอมเมนต์มา
ค่ะ
แต่ว่ามีบางส่วนอยู่ได้เพิ่นให้ตามไหมคะ
แม่นเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าให้ตามรับแม่ขาว
ค่ะ
ถึงงวดที่แล้วจะหลุดไปเนาะ
อืม
เพิ่นก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าเคยเข้ามาห้างวดติดนี่ งวดที่หกหลุด งวดที่เจ็ดอาจจะเข้าก็ได้นี่แหมเพิ่นก็คาใจอยู่
ค่ะ
เนาะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเลขเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะเนาะ
เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องมาตามป้าแสงคือเก่า
ค่ะ มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
โอ้เจ๊แสง
ลองเบิ่งว่างวดที่7เรานี่เพิ่นสิเข้าบ่
ครับ
เนาะค่ะ
งวดที่หก
ป้าแสงไปตาม
งวดที่ 7 ค่ะ
ที่เจ็ดแล้วบ่โอ้เอองวดที่หกมันหลุดเนาะ
แม่นเทื่อนี้เป็นงวดที่ 7ค่ะ
ก่อนที่จะออกสื่อเข้ามาแล้ว5งวดแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้เป็นงวดที่6เนาะที่เฮาลงสื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้เนี่ยจะเป็นงวดที่7นะคะ
ที่สิถึงก็คือวันที่16กันยายนเนาะค่ะเนาะ
ที่ไปที่มาเนี่ยคือเลขมาจากน้องสาวแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้มาจากอันแม่ขาวนี่หลายๆคนอาจจะยังบ่เข้าใจบ่ทันได้ฮู้ว่าแม่ขาวนี่หมายถึง
แม่ชีนะคะ
แม่ชี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ซื้อเลขแต่ว่าเพิ่นให้อยู่ค่ะ
ครับ
ให้
หมายความว่าแบ่งปันโชคลาภ
แม่นให้แบ่งปันอยู่ค่ะ
ค่ะเอาพี่น้องไปขอเพิ่นมาเลยหรือยังคะ
ไปขอมาแล้ว
บ่เพิ่นเว้าว่าจังไดบ่งวดนี้
เพิ่นก็ โอ๊ยเนาะเว้ยแต่มาก็เทื่อว่างหั้นบ่เข้าแต่เทื่อนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
อื
ลองไปลุ้นเบิ่ง
ม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเพิ่น โอเคอยู่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปกติมันก็เขาติดต่อแม่นบ่ค่ะป้าแสง
เขาติดต่อมาห้างวดติดค่ะ
พอแอดมินเอาท้ายลงหลุดพี่น้อง
นั่นล่ะลางเที่ยมันเป็นเคล็ดบ่ฮึ
เกี่ยวกับเฮาอยู่บ่ฮะ
จักล่ะ
<laughs>
ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระนะครับแม่ชีเพิ่นอาจจะให้โชคก็ได้นะครับ
ค่ะ แม่นจ้ะ
สำหรับแนวทาง 16 กันยายนเนอกป่าแสงเนาะครับ
ค่ะ
สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่า จะตามต่อลับแม่ขาวนี่มื้อนี้มาตามให้แล้วเด้อพี่น้องก็
แม่น
ค่ะ
อันเจ๊แสงเราก็บอกว่าได้มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้มาแล้วได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยว เพิ่นเขียนใส่ซองคือเก่าบ่
เขียนใส่คือเก่าค่ะ
โอ้เขียนใส่คือเก่า
ค่ะ
เพิ่นได้สั่งหยังไว้เป็นพิเศษอยู่บ่ค่ะงวดนี้
ครับ
บ่ได้ว่าจั่งใด เพิ่นก็ว่าเอาไปแบ่งปันเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็คิดว่าที่ผ่านมาห้างวดมันเข้าอยู่
อืม
มันอาจจะพลาดไปเป็นบางงวด เพิ่นว่าจั่งซี้ งวดนี้ก็ลองเบิ่งอีก เพิ่นว่า ก็ยังแบ่งปันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยที่ FC เพิ่นอยากตามเนี่ยเพราะว่าตัวเลขเนี่ย มันบ่หลาย
ค่ะ
ค่ะ
3ตัวหางเดียว2ตัวหางเดียวจังซี่แหม
ค่ะ
FC ก็เลยให้ตามแม่นสิ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดก็ฮะ
961 กับ 70
อ๋อ
ค่ะ
961กับ70นี่
ค่ะ
บ่ไกลเลย
ค่ะก่อนที่สิไปเอาตัวเลขของอันรับแม่ขาวนี่อยากถามป้าแสงอยู่ว่าป้าแสงฝันบ่
ฮะ ฮะเอา
ฝัน
ฝันดีบ่
เสียวเลขความฝันเราก่อนบ่
เอ้า บ่ถามเพิ่นเบิ่งพร้อมหั้นนะ
เตี้ย เอาถามเราเบิ่งหาเราฝัน
ฝันอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเราฝัน
ฝันว่าไอ้รถมันหายเนาะ
ค่ะ
อา
ฝันว่ารถหาย
แม่น
แล้วคันใดสีใดทะเบียนใดบาดนี้
สีดำ
อืม
สีดำ บัดนี้ไอ้ทะเบียนรถนั่น 7001
7001
แม่น
อ๋อ
มันหาย
ค่ะ
ไปนำหาก็ยังบ่ทันเห็น
ทะเบียนรถ 7001ในความฝัน
ค่ะ แม่นจ้ะ
ในความฝัน
ว่ารถคันนี้เป็นรถของเรา มันหาย
อันรถอีหลีนี่มีอยู่บ่นี่
บ่มีค่ะ
โอ้บ่มีแต่ว่าในความฝันเนี่ยคือว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้
แม่นค่ะ
โอ้7001
ค่ะ
7001
บาดนี้อยากรู้เลขของลับแม่ขาวอยู่ได้บาดนี้
เอาก็ อันนี้ถามความฝันเรา
ที่แรกว่า เนาะอันนี้ถามความฝัน
ตามความฝัน
ถามไม่ซื้อหรอก
พี่น้องถามเบิ่งซื่อๆดอกเพราะว่าผู้ถือเลขมานี่ฝันดีบ่นั่นนะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็ถือว่าฝันดีบ่ป้าแจงว่า
ในความคิดบ่ค่ะ
แม่น
ก็อาจจะ เขาเอิ้นว่าทุกขลาภนั่นแหม อาจจะได้โชคขึ้นมาก็ได้
อืม อืม
ที่มันหายไป
ปกติป้าแสงถ้าฝันนี่จะแม่นบ่ถ้าเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนี่จะแม่นบ่
ค่ะ
มันก็มีเทิงเข้าและบ่เข้าค่ะ
ส่วนมาก
มันเป็นช่วงที่ว่าเราฝันในช่วงใดมากกว่า
เป็นความฝันเนาะ ครับ
ค่ะ
เคยฝันแล้วถือได้เป็นโตบ่ป้าแจงเจ้าเคยถือบ่
เคย
ในลักษณะที่ฝันแบบนี้บ่
เขาสิคล้ายคล้ายกระซิบไหมค่ะ บางเทื่อสิเป็นจั่งซั้น
อืม
แต่ว่าอันนี้เราฝันว่ามันหายเนาะ รถหาย แต่ว่าเคยฝันว่าเลขออกตัวนี้ล่ะ จั่งซี้เคยถูก
อืม
ค่ะ
อันนั้นเป็นความฝันเนาะ
ความฝันพี่น้อง
แม่น
อ่ะ
ฝันว่ารถหายทะเบียนรถ7001
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้
เอาบัดนี้ก็สิเบิ่งตัว
บอกเลขได้บ่าเนี่ยอยากเบิ่งเลขของแม่ขาวเด้
อันว่าได้มาจากรับแม่ขาวแล้วแม่เพิ่น
ค่ะ
FC เพิ่นสิท่าโดนอันเรื่องความฝันนั่นต่างหากเด้อบ่ได้เกี่ยวกันเด้อ
ค่ะ แมน บ่ได้เกี่ยวได้พี่น้อง
เว้าถึงตอนนี้
แต่ว่าได้มาแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ
รับแม่ขาวเพิ่นให้มาแล้ว
ป้าแสงนี่ฮู้เลขแล้วแมันบ่
ยังค่ะ
โอ้ท่านได้เปิด
บ่ฮู้
ค่ะ
เอา เอาเปิดเถิดอยากเบิ่งเถอะได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะคะ
รอดนแล้ว ฮะ
อืม
ได้มาแล้ว
อิหยังละบาดนี้มาแล้ว
แถมแถม
รู้พร้อมกันบ่
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ป้าแสง
มาแล้วมาแล้ว
รู้พร้อมกันเด้อค่ะ
อ่ะ
อืม
โอ้ยตื่นเต้นเลยนะ
เพราะว่า เพิ่นให้มาก็นั่นเลยก็เอามาเลย
ตื่นเต้น
ยังบ่ทันเปิดหม้องใดบ่ป้าแสง
อย่าลืมเลยว่าหางวดติดหา
ยังบ่ทันเปิดค่ะ
อ้อ
งวดติดมาหลุดงวดที่
หก
ออกสื่อหลุด
เอา
ค่ะ
เลย
ป้าแสงเบิ่งก่อนหมู่ก็ได้
เอาป้าแสงเบิ่ง
ให้เราเบิ่งก่อนหมู่ซะก่อน
เป็นเลขหยังนั่น
งามบ่เนาะ
งามอยู่เดะค่ะ
เอ้า
อืม
งามบ่
งามอยู่
มันงามแบบใดล่ะ
จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่
คิดว่าจังได
เอา
โอ้
โอ้มันคือบ่ชัดเนาะนี่เนาะ
งามอยู่ตัวเนี่ย
อ๋อ
เอา พอเบิ่งได้อยู่พี่น้อง
พี่น้อง
พอได้เบิ่งอยู่จะบะเชงอยู่
มันโตหยังครับอันนั้นอ่านให้ฟังคักๆเนี่ย
อ่านดังๆแหน่ป้าแสง
170ค่ะ 170นะคะ สามตัว
คำว่างาม
สองตัว24
สองตัว 24ค่ะ
ปกติแล้วอันเพิ่นจะให้มาจังซี่ทุกงวดเลยบ่อันเจ๊แสง
ให้สามตัวหนึ่งหางนะคะ สองตัวหนึ่งหาง งวดที่เราไปติดตามงวดที่แล้วค่ะ เพิ่นสิให้มาส่ำนี้
งวดที่ 6อันนี้เป็นงวดที่ 7เนาะ
บนล่างอย่างละเม็ดเลยตัวนี้
ค่ะ
เอาพี่น้องเหลี่ยมตาบ่เนาะนี่
170และ24นะคะ
บ่
เห็นชัดบ่ค่ะ
FC
เห็นสัตว์อยู่ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลขลับแม่ขาวนะคะ FC
ค่ะ
ป้าแสงได้มาเนาะ
รับแม่ขาว งวดที่7
งวดที่ 7
หางวดติด มาหลุดงวดที่ 6อ่ะงวด
ค่ะ
เข้า 5 หลุด 1งวดนี้จะเป็นงวดที่7
นี้งวดที่ 7
ค่ะ
นะคะแคปหน้าจอพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ที่ป้าแสงได้มา
โอเคป้าแสง
เอามาแบ่งปัน
รับแม่ขาว
อะ
FC นะคะท่านผู้ชม
เอาเดี๋ยวเอา
ต้นตำรับ
อันลงพิมพ์มาพิมพ์ใหม่ๆมันค่อยสิงาม
มันบ่ชัดบ่ครับ
ต้นตำรับก็ได้แล้วนะครับ
170และ 24
เอาไปคู่กันกับ
อืม
170กับ 24นะครับ
ต้นตำรับเบิ่งเอา
ครับ เอาไปให้มันชัดๆเบิ่งมันบ่ค่อยชัดมันมืด
นี่เอาเขียนให้ดู
อ่ะป้าแสง
ๆนี่
ชัดๆถือว่าเพิ่นเขียน
เพิ่นเอาสีแดงจึ้งครึ่งให้
ไว้แก้เคล็ด
7001 มันหยังนั่น
ค่ะ แม่นค่ะ งามค่ะ ตัวนี้ล่ะค่ะ
โอ้อันนั้นฝัน
ที่ฝันเห็นค่ะ
มันก็ตัวเลขตัวเดียวกันตัวนั้น
ตัวเดียวกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่มสีแดงไปให้มันชัดเจนนะคะ FC
ฝันเลขฝัน 7001เนาะป้าแสง
ค่ะค่ะ
แต่เลขแม่ขาวให้มาคือ 170
มักบ่ป้าแสง
170มักอยู่เดะค่ะ เลขของแม่ขาวนี่มักอยู่เดะ
มันบ่แม่นตรงกันกับของเจ้าบ่อันนี้
ตรงเลยแล้วนั่น7
ตรงเลยค่ะ เพราะว่า ตัวหนึ่งมันมีศูนย์สองตัว ตัวนั้นเพิ่นเหลือศูนย์ตัวเดียว ค่ะ ก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ เอาก็แสดงว่า 70 นี่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้70งวด
รับแม่ขาว
แม่นค่ะ
นี้นี่170
แม่น
เลยเนาะ
ไป6กลับพี่น้อง170นี่ไป6กลับ
ค่ะ
ไปครับ
เพราะว่า
รับแม่ขาวนะครับ
เพื่อมัน เข้าถือตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
รับแม่ขาวนะคะ FC
ขอบคุณป้าแสงนะครับ
ค่ะ
เลขบ่หลายครับพี่น้องที่น่าสนใจกับตรงนี้แหละ เพราะว่าสามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียว
ครับ
ค่ะ
ลับแม่ขาวนะครับ
รับแม่ขาว
ครับ
ออกสื่องวดที่สอง
นะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ แต่เบิ่งว่าถ้าตัวเลขเขางวดนี้งวดหน้าเพิ่นจะให้มาอีกบ่
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ลองนำไป
คุณพ่อแสงค่
ก็
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
ะ ค่ะ
ต้องรอเจ๊แสงหรือว่าป้าแสงเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
พอแล้วครับโอเคครับตัวเลขบ่หลายเพิ่นจำได้แล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณป้าแสงเจ๊แสงครับผมขอบคุณคร
อย่างเป็นเพียงแนวทางัเท่านั้นนะ
บ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น